มาจ้าสิพาตำส้มตำ ว้าวน่าทานไหมคะ ตำบักหุ่งใส่บักกอกจ้าบักหุ่งเฮิมเด้อบักหุ่งเฮิมบ้านเฮาเด้อ อืมหอมบักกอกจ้า เรียบร้อย น่าทานไหมคะ มีข้าวปุ้นนำอีกต่างหากจ้า ดูสิคะน่าทานไหม ว้าวว้าวว้าว มาทานด้วยกันค่ะ ใส่น้ำปลาร้าสักนิดนะคะ มาเด้อจ้าเด้อแล้วล่ะค่ะแล้วล่ะค่ะ นี่คือผักกาดหินบ้านเฮาเอิ้นผักกาดแซ่เด้อจ้าเด้อ มาเด้อมาเด้อบ้าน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 ตำบักหุ่ง การกินส้มตำ <coughs> ขออภัย ต้องใส่มือเด้อจ้าเด้อแล้วก็จะแซ่บนี่แซ่บคักแซ่บแน่เด้อเนี่ยเอามาเด้อมาเด้อ แซ่บคักแซ่บแน่